กันชนของ Victor นะครับ ครอบเพิ่มเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นรหัสเครื่อง bi-turbo นะครับผมซึ่งจะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ตัวของโตโยต้านะครับผมขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ปีกนกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแต่เหล็กกันโคลงยังไงต้องเปลี่ยนครับผมเพราะเซนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ การเตะให้เตะไปที่ ตรงล้ออะไหล่ตรงกลางจะมีตัวตรวจวัด ลมยางด้วยนะครับ diff lock ก็จะมาด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ diff lock สวัสดีครับผมชัยจากช่องสาย Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Ford Next Gen Everest นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมมาพร้อมกับสีตัวเทาแลมโบนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นสีที่ไม่ใช่สี standard นะครับ เราได้ทำการ wrap สติกเกอร์ให้กับลูกค้านะครับ เป็นสีเทาแลมโบพร้อมกับตัวกระจังหน้า ปกติกระจังหน้าตัวนี้เราจะติดตั้งเป็นสีดำด้านใช่ไหมครับ แต่คันนี้จะพิเศษนะครับก็คือเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับแบบนี้นะครับสามดวงนะครับผม อ่า แล้วก็ครอบด้วยตัวครอบไฟหน้านะครับ ส่วนไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับผมซึ่งลำแสงของตัว Matrix แอล อี ดี ตัวนี้สามารถลดหรือเพิ่ม ตามความเร็วของรถนั่นเองนะครับผมและก็จะมีไฟนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเราเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟตัวนี้จะติดด้วย แต่จะติดอยู่ที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมตัวนี้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัว กันชนของ Victor นะครับ ครอบเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับผม และก็ยังมี ความเว้านะครับ ในเรื่องของหูลากจูงนะครับ ทั้ง ซ้ายและก็ขวานะครับผมตัวนี้ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ หูลากจูงนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว คิ้วล้อนะครับผมขนาด สี่ นิ้วนะครับผมและก็จับคู่กับ ล้อแม็กนะครับผมขนาด ยี่สิบ นะครับผมตัวยางเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวของโตโยต้านะครับผมขนาดยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ออฟเซ็ตของแม็กตัวนี้ครับ จะลบอยู่ที่ลบห้านะครับตัวนี้ ซึ่งพอออฟเซ็ตลบเนี่ยเราต้องทำการยก ตัวนี้จะยกไปหนึ่งนิ้วนะครับ ปีกนกตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแต่เหล็กกันโคลงยังไงต้องเปลี่ยนครับผมเพราะว่ารถมันสูงขึ้นของเดิมเหล็กกันโคลงเนี่ย มันจะสั้น ตัวนี้ได้เปลี่ยนเหล็กกันโคลงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม ส่วนตัวตัวนี้จะเป็นตัวครอบนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนตัว Brembo แท้นะครับผมเราจะครอบเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ส่วนยางตัวนี้จะเป็น Open Country นะครับ R slash T นะครับ Rocket Terrain นะครับ ตัวนี้จะรองรับความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รหัสตัวนี้จะเป็นรหัส Q นะครับผม และก็ยางนะครับตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสองทับสิบห้า นะครับ ซึ่ง Maximum Load ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับผม ถัดมานะครับตัวนี้เป็นรหัสเครื่อง bi-turbo นะครับผมซึ่งจะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะครับผมจับคู่กับตัวเกียร์ e-shifter นะครับผม และก็ครอบกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงาของเดิมเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสีโครเมียมนะครับ มือเปิดโครเมียม แต่ตัวนี้เพื่อให้รองรับกับคิ้วล้อที่เป็นสีดำเงากระจังหน้าสีดำเงาล้อแม็กดำเงา ตัวนี้ติดตัวครอบเข้าไปนะครับผมสีดำเงาหมดเลยนะครับถัดมาในด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวกันชนท้ายของ Victor เหมือนกันนะครับผม พร้อมกับท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ครอบไฟท้ายนะครับ มีทั้งข้างนอกและก็ข้างในนะครับ ไฟท้ายเนี่ยแยกเป็นสอง layer นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ และก็อีกอย่างหนึ่งฝาท้ายเป็นแบบ hands-free นะครับอ่ะเห็นไหมครับ เราได้ทำการเปลี่ยนชุดแต่งแล้ว แต่ฝาท้าย hands-free เนี่ยยังคงใช้ได้เป็นปกติอยู่นะครับ ซึ่งไม่มีการบังเซ็นเซอร์แต่อย่างใดนะครับ การเตะให้เตะไปที่ตรงล้ออะไหล่ตรงกลางนะครับ เตะแล้วถอยออกมา เตะแล้วถอยออกมา ไม่เตะแล้วคาไว้นะครับ แบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับ เขาจะไม่เปิดให้นะครับ เตะแล้วถอยนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะ เตะแล้วถอยอ่าส่วนถ้าเราจะใช้ตัวสวิตช์ด้านท้ายก็ได้นะครับ ถ้าไม่เตะนะครับ กดเข้าไปอ่ะฮะหรือปุ่มปิดตรงนี้ก็เป็นที่ปิดเหมือนกันนะครับอ่า stop นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Jam Protection นะครับ คือป้องกันการหนีบอย่างเช่นผมกดลงมานะ เดี๋ยวคอยดูนะครับอ่าพอโดนไหล่ผมเนี่ยเขาจะหยุดการทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนอีกอันนึงก็คือแถวที่สามเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแถวที่สามที่เป็นแบบพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ ผมทำให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมเป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้ ก็ทำให้สะดวกสบายนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นเดียวสำหรับในคลาสนี้เนาะที่เป็นแถวที่สามแบบไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปพับแถวที่สองให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นพับเรียบเลยเนาะ อ่า เห็นไหมครับ ห้องโดยสารพับเรียบนะครับ สามารถเอาพวกท็อปอัพมาวางและก็ปูนอนได้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ จะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ ทั้งวัดรอบและก็เข็มไมล์นะครับผม รวมทั้งเกจวัดน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับผม และก็ตัวอุณหภูมิของความร้อนของเครื่องยนต์นะครับผม ตัวนี้จะเป็น กราฟิกหมดเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม ตัวนี้ก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับผม และก็ตัวรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็ Lane Keeping นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว Limit นะครับ คือตัวนี้จะเป็นตัวจำกัดความเร็วนะครับ อย่างเช่นเราเซตไว้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะ หน้าจอ ถ้าเราเซตไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ รถก็จะไม่สามารถขับเกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ถ้าอยากจะขับเกินให้ทำยังไงฮะ ก็ให้ดันเซตบวกเข้าไปเห็นไหมฮะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับผม อ่า หรือจะกด cancel นะครับ ที่ปุ่มเดิมก็หายไปแล้ว หรือเหยียบคันเร่งลึกๆนะครับ ระบบก็จะตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับผมจะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับจะมีตัวตรวจวัด ลมยางด้วยนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า และก็ตัวทัชสกรีนตรงกลางหน้าจอ Infotainment ก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้วเช่นกันนะครับผม ตัวนี้จะรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สายนะครับผม แท่นชาร์จไร้สายมีมาให้นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter นะครับผม สิบ สปีดนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบช่วยจอด Park Assist นะครับผม ตัวนี้นะครับ กดเข้ามา ปุ๊บ เห็นไหมฮะ จะมีระบบช่วยจอดอยู่ จะจอดแบบขนาน ฟุตบาทนะครับผม จอดเข้าซอง และก็ช่วยออกจากช่องจอดนะครับผม ถ้าเราจะเลือกด้านขวา เราก็ตีไฟเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลือกด้านซ้ายตีไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ พาร์ทไทม์นะครับผม และก็มีโหมดการขับขี่ หก โหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงหน้าจอนะครับ ตอนนี้โหมดอยู่ใน Eco Mode นะฮะ โหมดประหยัด โหมดปกตินะครับ เราจะเริ่มจากโหมดปกติทุกครั้งนะครับ ที่ดับเครื่องยนต์นะครับ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วงนะครับ สำหรับการบรรทุกหรือลากพ่วง โหมดถนนลื่นก็คือโหมดฝนตกนั่นเองนะครับ จะเข้า โฟร์ ไฮ ให้เองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ โหมดโคลนร่องนะครับ โหมดโคลนร่องตัวนี้จะสังเกตว่าเขาจะปิด traction control ให้ด้วยนะครับ อ่า ก็จะขึ้น ตัวนะครับ องศาของรถนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ และก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดทรายนะครับ diff lock ก็จะมาด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ diff lock สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่ Ford สุขาภิบาลสาม ถนนรามคำแหง ตรงข้ามซอยมิตรทีนนะครับ หรือจะทักหาผมตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผม และก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม